ทุกคนวันนี้นะคะแอดก็มีไลฟ์ของน้องเบสแล้วก็น้องตงตงมาฝากด้วยนะ ก็คือวันนี้น้องเขาออกมาไลฟ์ขอบคุณนะคะที่ FC ทุกคนช่วยกันดูคลิปนะ นั่นก็คือคลิปนี้เลยค่ะ คลิปเซอร์ไพรส์พี่ตงตงที่ลงไปเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็ทำให้1ล้านแตกภายใน 23 ชั่วโมงกับ 49 นาทีด้วยนะ ซึ่งน้องเบสก็ดีใจเอามากๆเลยค่ะ FC อย่างเราก็ดีใจเช่นกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ พี่ตงตงก็มีส่วนร่วมเยอะเลยนะ ซึ่งออกมาโปรโมทให้กับน้องด้วยนะคะ คือแบบออกมาขอให้แฟนคลับดูกันให้ยอด1ล้านแตกภายใน 24 ชั่วโมงด้วยนะ ก็ทำสำเร็จแล้วค่ะพี่ตงตง แอดก็พูดเยอะไปแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูไลฟ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณ1 ล้านวิวภายในก็24 ชั่วโมงแหละ10 นาที 24 ชั่วโมง โอ้ยต้องขอบคุณพี่ตรงนะเนี่ยที่พี่ตรงขอเอาแฟนคลับให้
อืม
ออกไปดูหนังเบนมาแล้วตลกมากขอบคุณค่ะ ใครอยู่ข้างๆ ต้องมือยาวมากที่จะเห็นสองคนพร้อมกัน
ไหนขอบคุณดิขอบคุณพวกเขาดิ
ขอบคุณค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยอ่ะหนูว่าไม่ได้แบบลุ้นวิวแบบนี้มานานมากแล้วนะพี่ตรงรู้ปะ
ทำไมอ่ะ
ทุกคนได้ยินเสียงไหมอ่ะไม่ได้ไปลุ้นวิวแบบนี้มานานมากแล้วเพราะปกติก็คือแบบลงคลิปเสร็จแล้วก็ไม่ได้แบบลุ้นว่าจะต้อง1 วัน 1 ล้านจนพี่ตรงนั่นแหละมาจุดประกาย ในสตอรี่ว่าที่พี่ตรงขออ่ะ
อืม
ว่าให้1 วัน 1 ล้านอ่ะก็เลยทำให้หนูแบบลุ้นเลยเนี่ย แล้วก็ได้จริงๆด้วย
คือแอดอยากจะบอกนะคะว่าที่แอดมาติดตามน้องเบสและน้องตงตงนะ
พี่ต้องได้รางวัล
สิ่งแรกเลยก็คือความน่ารักของทั้งคู่แล้วก็เคมีที่เข้ากันแบบโคตรจะเข้ากันน่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ใช่เมื่อกี้พี่โดนมือหนู
แล้วก็
โอ้
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือทั้งคู่เนี่ยจะคอย support ซึ่งกันและกันตลอดเลยนะคะ
โดนหมา โดนหมากัดค่ะยังไม่หาย น่าเกลียดมากเลยอ่ะมันช้ำมาก
คือพอทั้งคู่คบกันแล้วก็ ทำให้แบบดวงทั้งงานทั้งความรักอะไรอย่างเงี้ยคือมันลงตัวแบบปังกันมากๆส่งเสริมกันมากๆอ่ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ขอดูกระเป๋าตังค์ด้วยสิพี่ตก
พี่ตรงเขาไม่ใช้ค่ะเขาเก็บไว้ เขาไม่เห็นใช้เลยค่ะทุกคน
ใช้รู้ได้ไงว่าไม่ใช้
<laughs> ไม่ใช้อะไรไม่เห็นพี่เอามาใช้เลย
ใช้
ใช้ตอนไหน
อยู่ห้องไง
อ่ะแล้วไม่ใช้ให้หนูเห็นนะ
น้ำมันเก่าไงก็เก็บไว้ก่อน ก็เก็บไว้ก่อนเลยไม่ใช่
คือ คือช็อตนี้นะ แอดโคตรจะเข้าใจพี่ตรงๆเลยนะคะบางทีแบบมีคนที่เรารักอ่ะเขาให้ของเรามาเนาะบางทีเราก็ไม่อยากจะใช้อยากจะเก็บไว้
ก็ดีขึ้น
คืออยากจะให้มันใหม่ตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ย
เนี่ยมีมาเลเซียมาด้วยเนี่ยโอ้โห
คือ
พอไว้พอไว้ ห้ามลืมดูนะครับจันทร์อังคารหน้านะครับ2 ตอนสุดท้ายวันทองนะครับ ต้องดูต้องดูไหนช่วยโปรพี่โปรโมทหน่อยสิ
ครับอะไรนะ
อาทิตย์หน้าวันทองวันทองสองตอนสุดท้าย
โอเคค่ะสองตอนสุดท้ายนะคะวันทองก็อย่าลืมดูพ่อไวเยอะๆพ่อไวหล่อมากเล่นดีมาก
วันไหนวันไหน
วันจันทร์อังคาร 2 ทุ่มทางช่องวัน31
นี่
ปกติเดี๋ยวไม่ดูละครเลยนะต้องมาดูเลยเนี่ยเพราะว่า เล่นดีมากเลย ตรงอ่ะ
ใช่เหรอ
เอ้าตอนที่หนูนั่งดูกับพี่หนูก็ยังบอกพี่เลยว่าพี่เล่นดีจัง
จากใจหรือเปล่า อืม
เขาเล่นเก่งมากเลยค่ะทุกคน
เห็นไหมทุกคนไม่ใช่แค่พี่ตงตงคนเดียวนะที่โปรโมทเก่ง น้องเบสเองก็โปรโมทเก่งเช่นกันนะ เห็นไหมต่างคนก็ต่างช่วยกัน support ซึ่งกันและกันนะคะ น่ารักมากๆเลยเนาะ
อยากให้ทำคลิปทำบุญบ้านต้องรอบ้านเสร็จค่ะแล้วเดี๋ยวทำบุญทีเดียว ว่าวอีสานให้ฟังแน่ ว่าวได้บ่ไอ้ว่าวอีสานได้บ่
ไอ้บอกทุกมือ
อ๋อทุกมือดิเว้ากับไผ เว้ากับพ่อแม่นบ่
บอก
ไอ้เว้ากับไผไอ้แล้วเว้ากับหนูเด้อ
อีสานไหนเนี่ย <laughs> จงอีสานไหนเนี่ย
หนูก็อีสานของหนูเนี่ยแหละ เว้านำกันเร็ว
โอ้ยกรุณาพูดภาษากลางนะครับ ภาษาอย่างฟังไม่รู้เรื่องนี้
นี่ พี่ตรงก็พูดอีสานได้ เร็วเว้านำกันนี่ ในไลฟ์นี่ เว้าอีสาน เว้ากับหนูนี่ พี่ตรงเขินนะพูดอีสานแล้วเขินนะ
ภาษาหนู
ทำไมหนูไม่เหมือนอีสานหรอ
หนูอีสานมาไหนลองพูดแนะนำตัวเองภาษาอีสาน
สวัสดีค่ะสื่อเบสรักวนีย์ คำสิงห์เด้อค่ะก็วันนี้ก็สิมาไล่ขอบคุณ ทุกคนที่ซอยกันเบิงคลิปถูกพูดถูกค่ะพี่ตรงอย่าขัดสิ
สวย
ซอยกันเบิงคลิปนะคะให้ อ้าวทำไมฟิลเตอร์มันเป็นอย่างนี้ ซอยกันเบิงคลิปให้ฮอด1 ล้านวิวภายใน23 ชั่วโมง 49 นาทีเด้อค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ซอยกันก็ ดีใจหลายที่
ดีใจ
ฮอด <laughs> ดีใจหลายๆที่ฮอด1 ล้านวิวก่อน1วัน <laughs> ไปละอีสาน หนูก็
คือน้องเบสน่ารักมากเลยนะคะ ออกมาว่าวอีสานขอบคุณ FC ด้วยนะ
หนู ไม่ได้ฝืนหนูกำลังคิดคำอยู่พี่มันเป็นภาษากลางอย่างเงี้ยแล้วพอจะพูดอีสานมันต้องแบบคิดคำ
ซึ่งก็ถึงแม้จะพยายามพูดผิดพูดถูกบ้างแต่ก็น่ารักอยู่ดีใช่ไหมคะ
ต้องถามแม่ว่าหนูพูดถูกไหมหันไปถามแม่
พูดถูกไม่มีใครในนี้ไม่หนูพูดถูกหนูก็พูดถูกของหนู
อืม
อยากให้เว่าอีหยังอีก นี่เราจะเว้าตลอดทั้งไลฟ์นี่เป็นภาษาอีสาน
เก่งไปอีก
พี่ทำได้เปล่าเฮ็ดได้เปล่าเฮ็ดได้เปล่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้มันหนูบ่
พี่ทำ
บอกอีสาน
พี่ทำไม่ได้พี่พูดภาษากลางครับพี่เป็นคนภาคกลาง
เว้านำกันเด้อ
เว้าไม่ได้
อหย่างคือเว้าบ่ได้เว้านำกันนี่เดี๋ยวหนูสอนเว้าอีสานนี่สิเป็นอหย่างล่ะเว้า
เข้ม นะ
อีสานนำกับหนูนี่
พี่บอกไม่ได้
เว้าได้นี่ก็เว้าอยู่นี่
ตรงผมสีอะไรคะ
พี่ตรงผม ธรรมชาติค่ะ เขาบอกว่าเวจิพี่ตรง
น้องเบสจะให้รางวัลอะไรพี่ตรงขอให้ พี่ตรงขอให้1 ล้านวิวสำเร็จเนี่ย
อยากได้อหย่างอยากได้บ่
ให้คนดูเป็นพยานเลยให้อะไร
อยากได้อหย่างเดี๋ยวหนูสิเฮ็ดให้แล้วหนูสิหามาให้ด้วย
โอ้โห
ทุกอย่าง
โอ้โห
แค่เว้ามาว่าอยากได้อหย่างเดี๋ยวหนูสิเฮ็ดให้ทุกอย่าง
เป็นไงคะทุกคนน้องเบสคนจริง 2021 อะเนาะแค่พี่ตงตงอยากได้อะไรอะน้องจัดให้อยู่แล้วใจใจกันไปเลย
โอ้ไม่เอาไม่เอา เลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งพอละ
ได้โอเคเดี๋ยวหนูเลี้ยงข้าวเลี้ยงมือนี่บ่ล่ะมือเย็นนี่มือแรง มือตอนเย็นเรียกยังไง
โอ้โหตรงใส่บิ๊กอาย
อ๋อเบสใช้ฟิลเตอร์ค่ะ หนูใส่ฟิลเตอร์เด้อค่ะพี่น้องก็เลย หน้าเป็นจั่งซี้เพราะว่าถ้ากล้องสดก็สิบ่วิ่ง ก็มันบ่งามมันต้องมีฟิลเตอร์หน่อย
มีแต่คนบอกว่าพูดกลางเถอะค่ะ
หนูพยายามอยู่ทุกคนเห็นบ่ว่าหนูพยายามที่สิเว้าภาษาอีสาน เคยดูตงตงไหมคะ
โอ้ประจำครับ
ตอนไหน
โอ้โห
พี่ชอบใส่ร้ายหนูตลอดแล้วคนก็จะแบบว่า
โอ้โห
มองหนูแบบอย่างนั้นตลอด พูดกลางแล้วค่ะทุกคนตอนนี้พูดกลางแล้วนะคะ
ดูทุกวันจันทร์อังคารเลยวันทองไม่อยากให้จบเลย ต้องดูนะครับ ห้ามพลาดเลยกู้ภัยหัวใจสู้จะเริ่ม on air เมื่อไหร่คะโอ้โหยังให้คำตอบไม่ได้นะครับแต่ช่องวัน31นะครับต้องรอดู
นะเห็นไหมพูดอีสานอีกแล้วเห็นปะ
โอ้ผมว่าไปได้ครับภาษาอย่างผมพูด ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
โอ้ ไอ้ก็เว้าได้คือว่าเว้า
อยากให้ไปโอ้ย อยากให้บอกรัก
บอกฮักเป็นภาษาอีสานนะ
รักเจ้าเด้อ
น่ารักอ่ะยิ่งเสียงพี่ตงตงตอนบอกรักเป็นภาษาอีสานเนี่ยนะโคตรจะน่ารักเลยอ่ะ
พูดให้คนฟัง ไม่อยากให้พูดกลาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบพูดพี่พูดให้คนฟังใช่ป่ะพอมันกระทบหน้าจอมันก็เด้งเข้านี่
อยากอะไรนะ โอ้โห
แหมพี่ตงตงบอกรักน้องเบสก็ยอมรับเฮ้อะแต่ใดๆนะคะคือแอดโคตรจะชอบน้องเบสช็อตนี้มากๆเลยอ่ะ
หยอกหยอกหยอก พี่ตรงอะร้องเพลงอีสานได้ด้วยนะทุกคนรู้เปล่า
อืม
เดี๋ยววันไหน
ชงมาอีกแล้ว
เดี๋ยวไม่เดี๋ยววันไหนพี่ตรงร้องในรถเดี๋ยวเบสจะแอบถ่ายให้ฟัง
อืมอืม
สำเนียงน้องตรงคืออยู่ว้า เห็นบอหนูบอกแล้ว จีบกันเป็นภาษาอีสานหน่อย จีบยังไงอะ
ขอซับ ขอซับหน่อยซับน้ำตาฉันหน่อย พี่ต้องทำคลิปแกล้งเบสหน่อยโอ้โหเดี๋ยวผมจัดให้ครับดูคลิปพี่บอยแล้วแกล้ง อ่านไม่ทันเลยเมื่อไหร่สองคนจะ
ทำเพลงคู่กันนี่ไงคนทำเพลงคู่กัน
เที่ยวอยากให้ร้องเพลงคู่กัน ทำไหม
ได้พี่อยากทำอะไรเดี๋ยวหนูพาทำหมดเลย
รอคลิป
แลมโบแลมโบ
ขับแลมโบไปพัทยาโอ้โหผมไม่มีตังค์เลยครับ
ของพี่บอยไง
โอ้ยไม่เอาดิไปยืม ไม่กล้าขับของเขาหรอกครับรถเขาแรงเหลือชนขึ้นมาไม่มีตังค์รับผิดชอบ
อยากเห็น
อืมทำคลิปไปทะเล พี่เบสแกล้งเหมือนพี่ต้องหน่อย
เมินไม่ได้ดิเมินปุ๊บพี่ตรงก็โวยวายเลย
โอ้โหไม่จริงอ่ะ
อ้าว
ไม่มี ไม่มี
แกล้งนิดแกล้งหน่อยพี่ตรงก็โวยวายแล้ว
ไม่มีเลยอันเนี้ยไม่จริงครับ
พี่ก็แบบซีเรียสแล้วพอหนูเมินปุ๊บพี่ก็แบบว่า
ไม่เคยโวยวาย
หนูเป็นไรอะไรเงี้ย
พี่แค่ ไม่มีอ่ะก็พูดธรรมดา ไม่เคยโวยวายครับ อ้าว จริงเด้
โอเค
พี่โตเคยงอนพี่เบสไหมโอ้โหถามเบสเลยครับถามเลย
<laughs> ไม่เคย
อืม อืม
ก็เบสทำตัวน่ารักอะเบสทำตัวดีอะเบสไม่เคยทำอะไรผิดอะเขาจะงอนเบสได้ยังไงทุกคน
อืม โอ้โห
พี่ตรงตอนเจอเมสตาครั้งแรกรู้สึกไง
อะไรนะ
ตอนเจอเมสตาครั้งแรกรู้สึกไงมีคนถาม
โอ้โหต้องบอกว่าน่ารักมากหมาอะไรไม่รู้น่ารักมากเลยยิ่งตอนนอนยิ่งน่ารัก
แต่พี่ตรงอ่ะเขาชอบหมาเบสตั้งแต่ แรกแล้วเพราะว่าหนูเคยเล่นกับหมาแล้วพี่เคยส่งข้อความมาว่าเออหมาน่ารักดีอ่ะจำได้ปะ
อืม ชอบหมาเบส
พี่ว่าเขาเป็นหมา
ก็ อะไรก็ชอบ
หมายถึงเมสตา
อืม
อ๋อโอเค
ไม่ชอบหมาเบส
อะไรหนูไม่เข้าใจมุก
<laughs> cover เพลงไม่ชัดด้วยกันหน่อย
นี่คอมเมนต์นี้ดีหึงพี่เบสไหมสวยขนาดนี้ว่าซันว่าไป ว่าซันว่าไป
เกิดอะวันที่27ในภาษาไทยมันวันที่
ใคร อ๋อทุกคนมีคนบอกว่าทุกคนเบสเกิดวันที่27พฤษภาคม 2543 นะคะ
แบบพอสอด้วย
คือบางคนจะงงๆว่าสรุปยี่อะไรกันแน่27
ใช่เลยค่ะ บางคนสับสนว่าน้องเบสเกิด 27 หรือว่า 28 พฤษภากันแน่ คือแอดไปเจอคลิปคลิปนึงนะที่แบบเอาดวงน้องไปดูแล้วก็ดูวันผิดค่ะ
แล้วคือทุกคนรู้ป่ะพี่ตรงก็เกิด27เบสก็เกิด27เกิดวันเดียวกันเขาเรียกอะไรวันที่เดียวกัน
วันที่เดียวกัน วันที่เดียวกันแต่คนละเดือนครับ
พี่ตรงเกิดกันยา
อืม
พี่ตรง ไม่ถูกเหรอ ถูกปะ
เอาไม่รู้อ่ะถามดิว่าพี่โตเกิดวันไหนถูกเปล่าเอาเลยถาม
27 กันยา
เอาวันไหนพูดบอกแฟนคลับ
ไม่น่าพูด
วันไหนวันไหนพี่เกิดวันไหน
27 พี่เกิดวันพุธวัน
27เดือนอะไร
พุธที่27เดือนกันยาปะ
ถามเขาสิว่าถูกเปล่า ถามลองถามเขาดู
พี่ตรงเกิดเดือนอะไรคะ พี่ตรงอย่าแกล้งหนูเอาดีๆซีเรียสใช่ปะถูกปะ
ถูกแล้ว27กันยา
โอ้โห เกือบไปแล้วทุกคน เอาเบสอะ
27พฤษภาคมไง
ของเบสมันง่ายไง เบสเกิดวันอะไร
วันเสาร์ครับวันเสาร์
เช้าหรือกลางคืน
เช้าครับ เอาเวลาด้วยไหม
เล่นเองนะ
<laughs>
แล้วอย่าเล่นกลับหนูนะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน วันนี้ก็ดูกันแบบจุกๆแบบจุใจกันไปเลย ก็บอกได้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยน่ารักไม่มีเปลี่ยนเลยนะคะ ยิ่งดูก็ยิ่งหลงรักกันเนาะ
My eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile, you.